ช็อกกันเลยละสิคะ กับงาน Queen of Thai Silk ใครจะช็อกไม่ช็อกไม่รู้แต่คุณพี่ปีเก้ได้ตัวเต็งคนที่ 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนอื่นเราจะพูดถึงน้องแพลวกันก่อนนะคะ วันนี้มาด้วยลุค queen สวย มีความลูกเล่นในช่วงไหล่ให้ดูไม่เท่ากัน บวกกับหน้าสวยๆจริตเดินเริดๆก็ไม่แปลกใจที่แพลวจะสามารถเข้ารอบ 12 คนได้แบบไร้ข้อกังขา มีแพลวก็ต้องมีพลอยค่ะสำหรับน้องพลอยปทุมวันนี้มาด้วยลุคสวยแพงดู high fashion ถึงแม้ว่าชุดจะไม่ได้โดดเด่นมากนัก แต่จริต inner หน้าผมวันนี้คือเลิศและยังคงความเป็นตัวเต็ง 5 คนสุดท้ายแบบไม่หลุดกันเลยทีเดียว ส่วนน้องเดววันนี้มาด้วยลุคนางพญาแต่ที่สะดุดตาคุณพี่ปีเก้คือสีชุดช่างแปรดได้ใจดีจริงๆ ใครคิดประกบชุดนี้ถ้าไม่เด่นจริงนี่มีจมนะคะ และยิ่งมาให้น้องเดวใส่บอกได้เลยว่าตะลึงพึงเพลิดในความสวยของน้องมากๆค่ะสำหรับวีนาวันนี้ต้องพูดได้เลยว่าชุดสวยมาก ชุดดูไม่แก่ดูมีความทันสมัยเอาไปใส่รอบ prelim ได้สบายเลยนะชุดนี้ก็ต้องพูดได้เลยว่าชุดวีนาจะนำ19เสมอ และไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงๆ นี่แอบมองไปไกลถึงการประกวด Miss Universe นะว่าวีนาจะมีชุดที่ทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้อีกแน่นอนค่ะ ส่วนคนที่ 5 ที่คุณพี่ปีเก้ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วนะตอนนี้คือน้องกิฟนครศรีธรรมราช มีความน่าสวยแบบไทยเข้าถึงกรรมการได้ทุกวัย และกราฟของน้องกิฟก็ดีขึ้นในทุกๆวัน เอาจริงๆนะตอนแรกคุณพี่ปีเก้ก็ลังเลอยู่นะระหว่างน้องกิฟกับเชียงใหม่ให้ใครดี แต่ใน 2-3 วันนี้กิฟเด่นกว่าจริงๆ แต่ยังมีอีกหลายกิจกรรมนะคะ ใครจะไปรู้จะมีมาเมื่อก็ได้นะคะ